ฝนตกแล้วแมงไม้เยอะนะ พวกเราเข้าออกศาลาก็ปิดประตูให้มันสนิทนะ บางทีมันมีรูเล็ดลอดเข้ามา มันก็เข้ามาตามรู มันคอยปลุกเรานะ เวลาที่เรานั่งสมาธินะ มาไต่มาตอม บางทีมันก็มาช่วยเราเหมือนกันนะ ช่วยให้เราตื่น แต่เราก็ยังสามารถหลับได้อยู่เหมือนเดิม เนี่ยมาอยู่กับธรรมชาตินะ เรามาอาศัยเขาอยู่นะ เราไม่ได้มา ก่อนเขาเรามาทีหลังเขา มาอาศัยอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับยุงอยู่กับแมลง อยู่กับมดกับปลวกนะ มันเป็นบ้านเขา เรามาอาศัยบ้านเขาอยู่เนี่ยก็ต้อง อยู่ให้มันได้นะ ไม่ไปลุกรานไม่ไประรานเขา ไม่ไปเข็นฆ่าทำร้ายเขา อันนี้เขาเรียกว่าอยู่ด้วยกันอย่างเกื้อกูล นั้นความ เมตตากรุณามันก็เกิดมาจากภายในของเรานี่แหละ แม้ว่าเป็นมดตัวแดงเป็นแมงตัวน้อยอย่างนี้ เราก็ไม่ไป ที่จะมีเจตนาเข็นฆ่าเขา บางทีเขาก็มาตามแรงกรรมแรงวิบากของเขาอยู่แล้วนะ อยู่แค่ไม่กี่วันเขาก็ต้อง เปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติไปละ กว่าเขาจะไต่เต้าขึ้นมาได้เนี่ยโอ้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เวลายาวนาน นั้นความหลงในสงสารเนี่ยมันยาวนานนะ นั้นพวกเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ โอกาสดีกว่าเขาละ มันฝึกต่อได้ง่าย ฝึกฝนต่อได้ง่าย นั้นต่างคนนี่ก็ ต่างมาต่างคนก็ต่างไป มีวาระก็มาหมดวาระก็ไป มีวาระก็ เจอกันหมดวาระก็จากกัน อันนั้นนี่เรา ต่างมาตามเหตุตามปัจจัยแหละ นะ มีเพื่อไม่มีนะ เจอกันก็เพื่อจาก พบก็เพื่อพลาก บางทีการจากก็เพื่อเจอก็มีนะ การเกิดก็ ตายก็เป็นของคู่กันอย่างนั้นนะ มันเป็นของคู่กันอย่างนั้น นั้นเราอยู่กับของคู่ สิ่งที่มัน คู่นี่แหละ แต่ว่าทำยังไงเราถึงจะ ทำจากสิ่งที่ คู่ให้มัน เป็นหนึ่งเดียวได้นะ ทำสิ่งที่คู่เป็นหนึ่งเดียว นั้นก็จะเป็นหนึ่งเดียวได้ก็ต้อง อาศัยการเข้าใจนะการเรียนรู้ ชีวิตนะ มาอย่าง ยาวนานพอสมควรเนี่ย นั้นชีวิตของเราเนี่ยมันก็มีอยู่เพียงแค่นี้นะ ถ้าเราสวดมนต์กันเราก็จะเห็น เรามีความเกิดเป็นธรรมดาความแก่ความเจ็บ ความตายเป็นธรรมดาเนี่ยนะ ที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ พระเจ้าตรัสไว้นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่มันคือความทุกข์ ทุกข์เพราะการเกิดทุกข์เพราะความ เจ็บ ทุกข์เพราะความแก่ทุกข์เพราะความตาย เพราะความพลัดพราก งั้นถ้าเราไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้ ไม่ได้เตรียมตัวเอาไว้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ลำบากอยู่ พอสมควรนะ ถึงว่าหน้าที่ของมนุษย์ จะประเสริฐได้ก็เพราะว่าเราฝึกฝนตัวเอง นะเรา เข้าใจตัวเองทำความศึกษาตัวเองขึ้นมา อันนั้นถึงจะ มีความ ดีความงามของการเกิดได้ ดังนั้นเราก็ไม่ต่างกับสัตว์เดรัจฉานนะ ไม่ต่างจากม้าจากแมวจากมดตัวแดงแมงตัวน้อยเนี่ย ที่มันเกิดมาตามยถากรรมของมันก็ว่า นั่นก็ว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นั่นก็คือสภาพธรรมที่มันไม่ได้ฝึกฝนตัวเอง นั้นเราจะไม่เป็นไปตามกรรมเพราะว่าเรามันฝึกฝนตัวเองนี่แหละ มันฝึกฝนมันฝึกฝืนตัวเอง อะไรที่มันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ อะไรที่มัน เป็นเหตุให้เกิดความสุข เหตุให้รู้เท่าทันเรื่องราวของชีวิต แล้วก็ต้องฝึกที่จะ เรียนรู้เอาไว้ เหมือนกับเราเห็นแก้วเห็นถ้วยชามนี่แหละ แก้วถ้วยชามมันยังดีอยู่ตอนนี้ แต่เราก็ต้องเห็นมันไว้ว่า วันหนึ่งมันก็ต้องแตกนะ พอเราทำใจเผื่อไว้อย่างนี้พอแก้วถ้วยชามเราแตกเราจะไม่รู้สึกวุ่นวายกับมันละ นะ แต่ทีนี้พอเราบอกลูกหลานนี่เราก็ต้องบอกตามสมมตินั่นแหละ บอกตามสมมติให้ระมัดระวัง ว่าแก้วถ้วยชามนี่มันแตกได้มันหักได้ ต้องระมัดระวัง นั่นคือบอกตามสมมติ แต่ถ้าบอกตามความเป็นจริงแล้วนี่มันบอกกันไม่ได้นะ บอกว่าห้ามแตกห้ามพังเนี่ย แต่ว่าเราก็บอกใจตัวเอง บอกสมมตินี่เป็น ธรรมในภายนอก บอกตามวิมุตติบอกตามความจริงนี่เราก็บอกตัวเอง บอกกระทำในภายในของเรา นะ บอกมันไว้ บอกตัวเองไว้ ว่ามันแตกได้มันเสื่อมได้ พอถึงวันหนึ่งมันต้องแตกต้องเสื่อมนี่ มันจะได้ว่าอ๋อว่าแล้ว ว่าแล้วขึ้นมา ว่ามันแตกมันเสื่อมได้ ที่เราบอกมันไว้ตั้งนานเนี่ยอ๋อมันเห็นผลแล้วนะ มันแตกได้มันเสื่อมได้นะ บอกมันไว้อย่างนั้น ถ้าคนเราไม่บอกตัวเองนี่ พอมันแตกขึ้นมาแล้วมันเรื่องยากนะ ที่จะยอมรับมันได้ นะงั้นต้องฝึกบอกตัวเองไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะ บอกไว้แต่เนิ่นๆนะ ถ้าไปบอกตั้งแต่กระชั้นชิดนี่มันก็เป็นเรื่องลำบาก การเตรียมตัวมันก็เป็นเรื่องยาก ถึงว่าเรา ฝึกจิตฝึกใจตัวเองนี่เป็น เหมือนกับเราได้บอกตัวเองทุกวัน ตื่นขึ้นมาเราก็จะเห็นความ เสื่อมของสภาพร่างกายเรา แต่ก่อนเป็นหนุ่มสาวนี่เราก็จะ สามารถที่จะลุกพรวดพราดขึ้นมาได้ มีความกระฉับกระเฉง ในการเดินเหินในการทำอะไรต่างๆแต่พอมัน อยู่นานเข้ามันก็จะทำให้ เรานั้นขาดความกระฉับกระเฉงไป นะอันนี้ก็คือเรื่องที่มันสอนเราอยู่ทุกวัน สอนเห็นความเสื่อมสอนให้เราเห็นความ ไม่จีรัง ไม่ยั่งยืนเลยนะ นี่คือสิ่งที่ ธรรมชาติมันสอนเรา ธรรมชาติมันบอกให้เราวางให้เราปล่อย นะ ดังนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ เราเข้าไปทำความศึกษากับมัน สิกขติพระพุทธเจ้าท่านสอน สิกขตินี่แปลว่าย่อมศึกษา นะ อยู่ แปลว่าอยู่ย่อมจะนะ ย่อมศึกษาศึกษาอยู่จะศึกษา แปลได้3ความหมาย คำว่าสิกขติ ดังนั้นนี่หน้าที่ของเราก็คือหน้าที่ของนักศึกษาที่ดี ก่อนที่เราจะเป็นมาสเตอร์เป็นอาจารย์ได้นี่นั่นแสดงว่าเรา ผ่านการศึกษามาเยอะนะ ศึกษาทั้งเรื่องของ สมมติบัญญัติ ทั้งเรื่อง ปรมัตถ์นะสัจจะความจริงโดย ปรมัตถ์กับความจริงโดยสมมติเนี่ย นั้นทั้งสองส่วนนี้เป็นเรื่องที่เราต้องศึกษา นั้นสิ่งที่เราเรียนรู้ศึกษากันมาเขาเรียกว่าศึกษาเรื่องของสมมติสัจจะ เรื่องของกลไกของระบบสังคม เรื่องของกฎหมายการปกครองอะไรต่างๆ สิ่งเหล่านี้เป็นระบบกลไกของสังคม ศึกษาในสิ่งสมมติที่ทำให้คนนั้นอยู่ร่วมกันได้ สมมตินี่เราก็ใช้ได้ชั่วคราว บางประเทศก็อาจจะสมมติอย่างนี้ ไปบางประเทศ สิ่งที่ประเทศนี้ว่าผิดก็อาจจะถูก นะสิ่งที่ประเทศนี้ว่าถูกก็อาจจะผิดนะ นั้นเรื่องของสมมตินี่เป็นเรื่องที่เราเอามา ใช้ชั่วคราว เอามาใช้ชั่วคราว แต่ที่นี่นี่ เรื่องของปรมัตถ์นี่มันไม่ค่อยมีใครเอามา พูดให้พวกเราฟัง นะแต่จริงพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเอาไว้นั่นแหละ นะแต่เมื่อร่วงการผ่านวันมามัน 2,500 กว่าปีนี่ มันก็ค่อยๆ เลือนหายจางหายไป ถ้าพวกเราไม่ช่วยกัน ศึกษา ไม่ช่วยกันเรียนรู้ ให้เข้าใจนี่มันก็จะค่อยๆจางหายไป จากภาษาสมมตินี่แหละทำให้เราเข้าใจถึงภาษาปรมัตถ์ได้ เราก็อาศัยสมมติก็เป็นเหมือนกับเรือข้ามฝั่งเป็นเรือข้ามฟากเป็นสะพานข้ามทาง ให้เราได้เข้าใจ ปรมัตถ์ได้ ดังนั้นนี่ คำว่าภาวะชีวิตนี่ก็หมายความว่าความเป็นอยู่ นะภาวะชีวิตนี่นะคือความเป็นอยู่ มันเป็นอยู่ของมันโดยธรรมชาติ นะ หลวงพ่อพุทธทาสเคย ทำเป็นปริศนาธรรมเอาไว้นะ ท่านบอกว่าเหมือนกับบุรุษ5คนท่านว่า นะไม่ใช่บุรุษ5คนบุรุษ7คน นะเป็นบุรุษ7คนที่มีอยู่ในตัวเรานี่แหละ นะท่านให้ความหมายเอาว่า บุรุษ คนที่หนึ่งก็คือรูปธรรมก็คือร่างกายเรานี่แหละ ตั้งแต่ปลายผมจนถึงฝ่าเท้า ตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นมาจนถึงปลายผม อันนี้เป็นบุรุษคนที่หนึ่ง ที่มันอยู่กับเรามาเนี่ยนะ บุรุษก็คือบุคคลนี่แหละสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อันนี้เป็นความหมายของภาวะชีวิตด้วย อย่างที่สองก็คือนามธรรม ก็คือจิตใจของเรา อันนี้คือบุรุษสองคน มันอยู่กับเรานี้ ก็คือร่างกายกับจิตใจ เป็นสิ่งที่มันเป็นอารมณ์จริงๆนะเป็นปรมัตถธรรมจริงๆ เป็นสิ่งที่มันอยู่ด้วยกัน จนมันคิดว่า เป็นเราขึ้นมานู่นแหละ ที่เรายึดถือกันนี่ก็เพราะว่าความไม่รู้ตรงนี้นะ ยึดถือว่านี่คือร่างกายของเรา นี่คือใจของเรา นั้นคำว่าใจก็จะแบ่งไปอีกเป็นตั้ง4อย่างทีนี้ เป็นนามธรรมนะ ที่จริงก็อย่างเดียวแหละแต่ว่าแบ่งว่าเป็นนามธรรม รูปธรรมกับนามธรรม รูปธรรมนี่เรายังพอมองเห็นนะร่างกายนี่นะ ส่วนนามธรรมนั้นก็คือสิ่งที่มันมองไม่เห็นได้ นะด้วยตาแต่ว่ารับรู้ได้ด้วยใจ นั้นนามธรรมก็จะประกอบด้วยอะไรล่ะด้วยความรู้สึกตัวเวทนา ความจำได้ ตัวสัญญา ความนึกคิดปรุงแต่งตัวสังขาร ตัวจิตตัววิญญาณตัวรู้เนี่ยนะแต่เป็นตัววิญญาณ อันนี้คือนามธรรม นะก็เรียกว่าเป็นบุรุษคนที่สอง นั้นนี่พวกเรามีบุรุษ ทั้ง7คนในตัวเรานี่ เราก็ใช้ให้มันถูกที่ถูกทาง ตอนนี้มันยัง พอเดินเหินไปมาได้อยู่เอาก็พามัน ไปพัฒนาตัวเอง พามันทำคุณงามความดี นะ แล้วท่านก็ เพิ่มเติมให้สำหรับบุรุษคนที่3ถึงบุรุษคนที่5นี่ ก็คือ ในหมวดของเรื่องของพละ5นะศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา อันนี้คือบุรุษทั้ง5คนที่เหลือ ที่ว่าเราใช้เกื้อกูลกัน ชีวิตของเรานี่มันเหมือนกับเครื่องยนต์กลไกนี่แหละ เรานั่งขับรถมาเนี่ยนะ พวงมาลัยก็รถก็เป็นเหมือนกับรูปอะไร ตัวคนขับก็เป็นเหมือนกับใจ นะตัวล้อทั้งสองข้างก็ล้อหน้าก็เป็นเหมือนกับศรัทธา นะศรัทธากับปัญญาอันนั้นเป็นคู่ล้อหน้า คู่ล้อหลังที่จะเป็นพละกำลังเป็น power ก็คือตัว สมาธิ ตัวความภาคเพียร ที่เราต้องมี นั้นตัวสติเป็นเหมือนกับ คนที่ควบคุมพวงมาลัย นะพวงมาลัยรถเราที่มันจะพาภาวะชีวิตพาเรื่องราวของชีวิตของเรานี่ไป นะเราออกเดินทางไป ทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศบางที นะออกเดินทางไปแสนไกล ในวัฏฏะสงสารนี้ วัฏฏะก็คือความวนเวียนนั่นแหละ เหมือนกับปูมันไต่ขอบกระด้งนะ มันก็คิดว่ามันไปไกลอะนะมันก็ไต่วนอยู่ขอบกระด้งปากนั่นแหละ เหมือนมดที่ไต่อยู่บนขอบ นะ ขอบตะกร้า ก็คิดว่ามันไปไกลที่จริงมันก็วนอยู่ที่เดิม นั้นวัฏฏะสงสารที่เราเดินเวียนว่ายกันอยู่นี่ก็เช่นกัน นะเราก็ไต่เวียนวนกันอยู่ขอบปากกระด้งนี่แหละ แล้วก็คิดว่าเป็นของใหม่นะมาเจอกันใหม่ มาเจอรถใหม่บ้านใหม่สามีภรรยาใหม่ ที่จริงก็ของเก่าทั้งนั้นนะ ที่เราเจอเนี่ยนะบุคคลต่างๆญาติสนิทมิตรสหายพี่น้องต่างๆ ที่เราได้มาเจอหน้ากัน ก็ล้วนแล้วแต่ เป็นสิ่งที่ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วทั้งนั้น แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะจดจำได้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยว่าเรื่องราวของชีวิตถ้าเราเห็นความเวียนวนอย่างนี้ มันจะทำให้ใจเรานั้นมันเกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมา เกิดความเบื่อหน่ายเกิดความคลาย กำหนัดขึ้นมานะเพราะอะไรเพราะว่าเห็นโทษของมัน เห็นโทษของความไม่จบไม่สิ้นเห็นโทษของการเวียนวน ของการเวียนว่าย ถึงว่าเนี่ยท่าน ทำอะไรไม่ได้นะกับ บุรุษทั้ง7คนนี้ ก็แค่เราพาบุรุษให้มันข้ามฝั่งแค่นั้นเอง บุรุษคนที่1ก็คือรูปเนี่ยคือร่างกาย บุรุษคนที่2ก็คือจิตใจเป็นนามธรรม บุรุษคนที่3ก็คือ เรามีความเชื่อมั่น มีความศรัทธา นะศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้า นะศรัทธา นะในเชื่อ นะ ในการประพฤติดีปฏิบัติชอบ มีความเชื่อ ในเรื่องของการกระทำกับผลของการกระทำ อันนี้มันจะทำให้จิตของเรานี่ไปตรงทาง และความเชื่อนี้ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องประกอบไปด้วยปัญญา ปัญญาที่จะทำให้เราไปถูกทาง ทำการศึกษาทำการเรียนรู้ นะเป็นผู้ที่สิกขติเป็นผู้ที่ศึกษาอยู่ กำลังศึกษาเรียนรู้หรือว่าจะศึกษาเรียนรู้นี่ เราก็ทำความแยบคายขึ้นมา เรียนรู้สิ่งเหล่านี้แหละ นั้นบุรุษเนี่ยก็พาเราเดินไป นะพาเราเดินไป โดยที่ว่ามีสติที่เป็นเครื่องควบคุมจิตใจเรา นะควบคุมพวงมาลัยรถเนี่ยให้มันไปตรงตามทาง นะและนอกจากนั้น นอกจากศรัทธานอกจากปัญญา นอกจากสติแล้วก็ ให้มันมีความภาคเพียรขึ้นมานะเขาเรียกว่าเป็นวิริยะเป็นความภาคเพียร เป็นความภาคเพียรภายในนะไม่ใช่ความภาคเพียรภายนอก ความภาคเพียรภายนอกก็เอาไว้ทำในเรื่องของสมมติ แต่ว่าความภาคเพียรภายในก็คือเพียรละ บาปอกุศล ที่มันมีอยู่แล้วในจิตในใจเราให้มันออกไป เพียรระวัง ไม่ให้บาปประกรรมมันเกิดขึ้น นะเวลาเราภาวนานี่ เราไม่ได้ภาวนาหากิเลสนะ เพราะกิเลสนะมันมีชื่อของมันอยู่แล้ว ความโลภก็มีชื่อความโกรธก็มีชื่อ ความหลงมันก็มีชื่อ นะความฟุ้งซ่านรำคาญใจความชอบไม่ชอบมันก็มีชื่อของมันอยู่ นั้นเราไม่ได้ภาวนาหาชื่อมัน แต่ว่าสิ่งที่เราภาวนาก็คือเราภาวนาหาความสงบในใจเรา ภาวนาหาสมาธิภาวนาหาปัญญา เราไม่ได้ภาวนาหากิเลสกิเลสมันมีของมันอยู่แล้ว ก็ปล่อยให้มันมีไป อย่าไป ละไปวางมันแค่ว่าทำหน้าที่แค่สิกขติ แค่ศึกษาเรียนรู้เท่านั้นแหละว่ามันมีอยู่ มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น ซึ่งมันก็มีชั่วคราวอะนะ มันไม่ได้มีมาโดยถาวรโดยตลอดรอดฝั่ง แต่มันมีแค่ชั่วคราวเท่านั้นเอง แต่ว่าเราไม่ได้ไปภาวนาหากิเลสเหล่านั้น แต่ว่าเราภาวนาดูจิตดูใจของเรานี่ก็เพื่อ หาความสงบ หาสติหาปัญญา อันนี้ก็เป็นโวหารนะที่จริงมันก็ไม่ได้หาหรอกแค่ว่าทำใจให้มันเป็น ระลึกรู้ที่มันเป็นกุศลขึ้นมาแค่นั้นเอง เพียรละชั่วเพียร ระวังไม่ให้มันเกิดขึ้น เพียรสร้างคุณงามความดีแล้วก็เพียรรักษาคุณงามความดีนั้นเอาไว้ ความดีก็มีหลายระดับดังที่พูดให้ฟังเมื่อวาน นะ ความสุข ใน3ระดับนี้นะ ความสุขขั้นกามสุข ฌานสุขหรือว่าปัญญาสุข ก็เช่นกันกับความดีนั่นแหละความดีที่ว่าเป็นขั้นหยาบ ขั้นละเอียดแล้วก็ขั้นสูงสุดก็มี เราก็ค่อยๆทำความเข้าใจกับมันไป และนอกจากนั้น นอกจากมีความเพียรแล้วนั้น อีกตัวหนึ่งก็คือ สมาธิคือความตั้งมั่นของใจเรา สมาธิไม่ได้แปลว่าความสงบแต่ว่าแปลว่าความตั้งมั่น ความตั้งมั่นก็คือเวลาที่มีอะไรมากระทบเราก็รู้เท่าทันอยู่ อาจจะตั้งมั่นแค่ชั่วคราวก็ได้ที่เขาเรียกว่าคณิกะสมาธิ อันนี้เป็นคณมาสมาธิโดยชั่วคราว โดยชั่วประเดี๋ยวประดาว ก็ถือว่าอยู่ในกำลังของสมาธิอยู่ นะเป็นช่วย ให้ใจเรานั้นมันตั้งมั่น นะพอมันตั้งมั่นอย่างนี้นี่ ตัว อัปปนาสมาธินะ ตัวอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิก็จะค่อยๆตามมานั่นเอง นะอันนี้เป็นกำลังเป็น power ของ ชีวิตเรานะ เราก็ค่อยๆขับเคลื่อน รถคันนี้ไป รถเนี่ยก็เหมือนกับเกวียนเก่านั่นแหละวันหนึ่งก็ผุพังเพไป นะพวกเราก็ เหมือนกับว่าเราใช้มันมานานนั่นแหละใช้เกวียนใช้รถคันนี้มานาน วันหนึ่งเราก็ เปลี่ยนยี่ห้อใหม่ เปลี่ยนแบรนด์ใหม่ นะเปลี่ยนตราใหม่เปลี่ยน วัตถุดิบใหม่แค่นั้นเอง แต่ว่าคนขับนี่ก็คือว่าจิตใจเรานี่แหละมันจะ มีสมรรถภาพขนาดไหน สมรรถภาพในการที่จะขับเคลื่อนรถนี้ให้ มันไปได้ ก็อยู่ที่เราฝึกใจตัวเอง จนวันใดวันหนึ่งเราฝึกจนมันไม่มีคนขับนั่นแหละ นะรถก็ไม่มีคนขับก็ไม่มี ก็ไม่ต้องขับทีนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันถึงแล้ว มันถึงฝั่งแล้ว พอเราถึงฝั่งเราก็ต้องทิ้งเรือ พอถึง บ้านเราก็ต้องจอดรถไว้ ถึงที่ทำงานก็ต้องทิ้งรถเอาไว้ นะไปทำงาน ไปอยู่บ้านข้ามฝั่งถึงฝั่งแล้ว นี่เหมือนกัน ในขณะที่เรา ใช้มันอยู่เราก็ใช้มัน นะตามสมควรตามเหตุตามปัจจัย ขณะเดียวกันก็ต้องนั่นแหละเผื่อใจทำใจไว้ ว่ามันเพได้พังได้นะ ท่านสอนเรา สอนให้มันเห็นว่ามันไม่ใช่ของเรายังไง นะมันไม่ใช่ตัวใช่ตนยังไงที่จริงมันก็สอนเราทุกวัน สอนเราตั้งแต่เราตื่นนั่นแหละ นะตั้งแต่เราตื่นยันเราหลับมาแหละมันบังคับบัญชาไม่ได้สักอย่างเลย รูปก็บังคับบัญชาไม่ได้ นาม นะก็บังคับบัญชาไม่ได้ สติสมาธิปัญญาก็บังคับบัญชาไม่ได้ นั้นบุรุษทั้ง7คนเนี่ยเขาก็ไปของเขา นะตามทางของเขาไปของเขาเรื่อยๆ ดังนั้นเราก็ต้อง ฝึกของเราไปเหมือนกัน ตื่นขึ้นมาให้เราก็มีสติก่อน มีสัมปชัญญะก่อนขึ้นมา เรียนรู้ศึกษาเรื่องราวของชีวิตเรา ตื่นมาเราก็ได้เรียนรู้ ระหว่างวันเราก็ได้เรียนรู้ นะจะหลับไปเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้ขึ้นมานะมันได้เรียนรู้อย่างนั้นนะ ทำหน้าที่เป็นผู้ศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างนี้แหละ ค่อยๆฝึกฝนค่อยๆขัดเกลากันไป อย่าเร่งรีบนะค่อยๆไปเรื่อยๆของเราไป นะเดินไปเรื่อยๆเดินไม่หยุดมันก็ถึงเอง นะถ้าเราไม่หยุดเดิน ไม่ขี้เกียจเดินก็เดินไปค่อยๆทำความศึกษามันไป กับเรื่องราวของชีวิตนี้นะ อันนั้นก็ฝากพวกเราเอาไว้ นะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดเช้ากัน